จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่เติบโตอย่างมั่นคงปิดรายได้จากการดำเนินงานที่ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสี่ ล้านบาท กำไรรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดหก ล้านบาท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่เติบโตอย่างมั่นคงปิดรายได้จากการดำเนินงานที่ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสี่ ล้านบาท กำไรรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดหก ล้านบาท โดยมีกำไรงบเฉพาะกิจการ สองพันหกร้อยหกสิบจุดเจ็ด ล้านบาท บริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่จำกัด มหาชน หรือแกรมมี่ผู้นำธุรกิจบันเทิงครบวงจรชั้นนำของประเทศไทย เผยผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรายได้จากการดำเนินงานที่ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสี่ ล้านบาท เติบโตขึ้น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการเติบโตทางธุรกิจและประสิทธิภาพในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง คุณบุษบาดาวเรือง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่จำกัด มหาชน กล่าวว่า สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทมีรายได้จากการดำเนินงานรวมอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาท เติบโตขึ้น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกำไรจากการดำเนินงานปกติอยู่ที่ สี่ร้อยห้าจุดเก้า ล้านบาท เติบโตขึ้น หนึ่งร้อยจุดสองเปอร์เซ็นต์ และมีกำไรส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นของบริษัท รวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดหก ล้านบาท เติบโตขึ้นจากปีก่อนที่บริษัทมีผลขาดทุนจากการวัดมูลค่ายุติธรรมในสินทรัพย์ทางการเงินอื่นจากการลงทุนในหุ้น บริษัทโรจูคิสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด มหาชน หรือ คิส ทั้งนี้ผลการดำเนินงานรายธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถสรุปรายละเอียดแบ่งออกได้ ดังนี้ หนึ่ง รายได้ธุรกิจเพลงปิดรายได้ที่ สี่พันหกสิบสามจุดสี่ ล้านบาท เติบโตเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสาม ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยจากการดำเนินธุรกิจอย่างเต็มรูปแบบนำโดยธุรกิจดิจิทัลและธุรกิจโชว์บิสซึ่งเป็นเสาหลักสำคัญของการสร้างรายได้ที่มีเสถียรภาพและมีความมั่นคง สอง รายได้ธุรกิจภาพยนตร์ปิดรายได้ที่ หกร้อยเก้าสิบห้าจุดแปด ล้านบาท เติบโตเพิ่มขึ้น สามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น เก้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยจากภาพยนตร์เรื่องหลานม่าที่ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีทั้งในและต่างประเทศ สาม รายได้ธุรกิจโฮมช้อปปิ้งปิดรายได้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหกจุดสาม ล้านบาท ลดลงราว สองร้อยสามจุดสอง ล้านบาท หรือลดลง สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเนื่องจากยอดขายทางทั้งช่องทางดาวเทียมและทีวีดิจิตัลที่ลดลง สี่ รายได้ธุรกิจจัดจำหน่ายกล่องรับสัญญาณทีวีปิดรายได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท ลดลง ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ล้านบาท หรือลดลง สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยจากยอดขายกล่องทีวีดาวเทียมที่ลดลงซึ่งเป็นไปตามพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ห้า ส่วนแบ่งกำไรจาก เดอะวัน เอ็นเตอร์ไพรส์ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสาม ล้านบาท เติบโตขึ้น เจ็ดจุดสาม ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดย และนอกเหนือจากการเติบโตในธุรกิจปกติแล้ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาบริษัทยังได้ขยายความร่วมมือทางธุรกิจ เพื่อต่อยอดธุรกิจเพลงให้เติบโต โดยบริษัทได้ขายจำหน่ายหุ้นสามัญของ จี เอ็ม เอ็ม Music ให้แก่นักลงทุนเชิงกลยุทธ์จำนวน สอง รายได้แก่ หนึ่ง Black Serenade Investment Limited Black Serenade ซึ่งเป็นบริษัทที่จัดตั้งร่วมกันระหว่าง Tencent Music Entertainment Group และ Tencent Holding Limited และ สอง Warner Music Hong Kong Limited ดับเบิลยู เอ็ม เอช เค ซึ่งเป็นบริษัทที่มีสถานะเป็นบริษัทย่อยของ Warner Music Group Corp ดับเบิลยู เอ็ม จี ซี ในสัดส่วนร้อยละ สิบจุดศูนย์ และร้อยละ หนึ่งจุดห้า ของจำนวนหุ้นสามัญที่ออกและชำระแล้วทั้งหมดของ จี เอ็ม เอ็ม Music ตามลำดับ จากธุรกรรมดังกล่าวส่งผลให้บริษัทสามารถปิดงบเฉพาะกิจการบริษัทด้วยกำไร สองพันหกร้อยหกสิบจุดเจ็ด ล้านบาท หลังบันทึกกำไรจากการขายเงินลงทุนใน จี เอ็ม เอ็ม Music มูลค่า สองพันแปดร้อยสิบห้าจุดสี่ ล้านบาท ซึ่งถือได้ว่าเป็นการต่อ